นะ
เอาคิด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 
คิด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 เอา
คิดคิดเมียกูยังไม่ก็กูกูไปอะ
หายแม่เบียร์
คิดคิดคิดเมียกูยังไม่กูไปอ่ะ
ตังนาชีพนะ
อะไรเหรอ
อ่าถึงลูกเบอาชีพจ้ะลูกเบลูกร้องเอานาชีพอร่อยหนึ่ง อร่อยถึงปานูปานูโลกสิบโลกถึง
ใช่กันเลย
ร้อยหนึ่ง
ปานูร้อยยี่สิบ
ร้อยหนึ่ง
ช่องร้อยยี่สิบเลย
รอบร้อยยี่สิบ
นั่นเรียกว่าร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวเจ้าของก็รอยแต่เคย
ต้องร้อยพ่อ
ช่องร้อยยี่สิบอันที่อันติดเซ็ตอันไม่เอาเลย
หาใช่มันนะนะขามัน
อืม
ต้องร้อยพ่อ
เฮียแต่อย่างนี้ได้โอ้มีเลย
อ๋อไม่ต้องอันก็ได้
อืม
ไม่ต้องใส่น้ำใส่ใส่เนียงไอ้ซึ่ง
อืม เออไม่ต้องใช่เลยหรอกเออไม่ต้อง
ปลาได้นี่ไง ปลาลุงวีเนี่ยจะก็ทำจริงจัง
เออถึง จากคนนวลวันไหน
ไม่เราถามพี่ระยะเออเราเห็นตอนกินมากซึ่งมากว่าเราอันยัง
เออ เออลุยลุยมั่งมันนึ
แต่เอ๊ะมันเป็นตาอันผ่านอยู่นั่นแหละแต่ว่าเราเป็นอะไรว่าพี่ระยะเออ
มันนี่
อ๋อเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยไปลุย
ฮัลโหลเป็นทานผ่านเนโลเป็นทานผ่านนี่
เออ
เดี๋ยวมึงแรงนี่เหรอ
อืม
เออ
อืมอืมมันคิดค่าได้นะลูกนะเป็นทานผ่าน
อ๋อ มันกระโดดมันถึงมันกันเลย
ไม
นะ
่
ไม่ใช่
ลูกกูอะไรแบบเป็นทหารผ่านเองเดียวกันกับมันนั่นมา
เออ เออ ถึงกี่คนลงมึง
ลูกดึงเรื่องคนดึงลูกพี่จิตคนหนึ่งสามคน
เออเอาตะ เออเอาเลี้ยงไว้ตะ
ยิ่งเฟ่
อืม
แต่แล้วเก็บไปเด็กน้อย
ป้าดูเนาะนึกว่าไปตุ้งเติบอยู่เนาะกอกกินอะไรหมดอดมองลาวนะ
เรื่อง นี่คือล้วนนั่นมาคือเรื่อง
ถ้ามีได้ได้แม่ก็ไปไหนไม่รอเดียวว่าเออเอาถ้าไปกินแม่ก็มองลาวอ่ะ
คนแกอยู่แบบลงลงลืมลืมกันแล้วพี่
ที่ตัวเจ็ดตัวอยู่
ไม่ดีได้ทำไมลูก
ไม่ได้ที่เลยมา
ไม่ได้ดีเอามา
ของเลือดหน่อย มีตังยังเลย
ไอ้ดีเอา
มีใช่เกลือไหมดา
เอามึงใช้กับตะกังกันอย่างเลยเนี่ย
มาไม่ได้เกิดที่ไหนใช่ที่
อันเลือเร็วไวเลย
อ่าเอาลูดร้องเลยเอา
ลูกสองอ่ะอ่ะ
เอาห้ามเลยจัง
อ้ามแต่ลูดโรง
อ่ะจำทิ้งทิ้งอะไรซ้ำทิ้งจำเลย
นั่นลูกบี ลูกบีลูกแต่ใดห้าสิบเอาแต่ตาคนนู้นถือ คนนู้นมาถือว่าคิดบาทบาทที่ไปโตดซ้ายเห็นดูตกลง
อืม
หลดหายก็เห็นดู
ทิ้ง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 เอา <laughs>